มาจ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิพาตำข้าวเบือจ้าไว้ถ้าใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นข้าวสารเด้อจ้าข้าวสารข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็จะมาโขลกค่ะ เพื่อเฮ็ดข้าวเบือใส่แกงหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า ใส่พริกสดลงไปจ้า ใส่กันเลย ข้าวเบือนี่สิเฮ็ดให้ใส่แกงหน่อไม้เฮ็ดให้หน่อไม้นี่ อ่อนอั่วรั่วแหมค่ะพี่น้องมันจะเป็นน้ำเข้มข้นขึ้น เราใส่แทนแป้งมันจ้ะ สำหรับแกงหน่อไม้ เราจะใส่ขาดบ่ได้คือข้าวเบือเด้อค่ะพี่น้องค่ะใส่เข้าไป มันสิเป็นเหนียวเหนียวจักหน่อยค่ะ มันจะเป็นเข้มข้นมันสิแซ่บค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เราก็เอาข้าวสารนี่แหละจ้ะข้าวสารข้าวเหนียวเรามาแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ พออ่อนแล้วเราก็มาโขลก ใส่กับพริกจ้ะ ใส่ไว้ในขั้นตอนการแกงหน่อไม้จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปแกงหน่อไม้เราเตรียมข้าวเบือก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะโขลกให้ละเอียดเลยเด้อจ้ะ ละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดได้ที่แล้วเนาะค่ะก็เติมน้ำเปล่าลงเลยจ้ะ จ้ะเราก็คน คนให้เข้ากันเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อจ้ะว่าข้าวเบือนี่เราจะใส่ตอนขั้นตอนใดของการแกงหน่อไม้จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือข้าวเบือจ้ะใส่แกงหน่อไม้จ้ะ ไปรับชมนำกันเลยจ้า